เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสดใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ในระยะเวลาประมาณ 10-15 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ มีการตื่นตัวกันแล้วก็รณรงค์เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากมายหลายเรื่อง แต่สิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนคิดตรงกันก็คือ จะต้องปลูกฝังเรื่องการอนุรักษ์ให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ เพื่อจะเติบโตและคอยดูแลโลกใบนี้ต่อไปในอนาคตให้พึ่งพาได้อย่างยั่งยืนนะคะ ก็เลยมีรูปแบบต่างๆ ในเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมสิ่งแวดล้อมมากมาย ยิ่งแปลกแหวกแนว ดึงดูดความสนใจเด็กๆ ก็ยิ่งทำให้เด็กๆ สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะมีวิธีการให้ข้อมูลเด็กๆ ในเรื่องสิ่งแวดล้อม ไปถึงที่ด้วยความแปลกใหม่ จะเป็นอะไร เดี๋ยวไปฟังน้อยกับติ๊กค่ะ
น้อยเป็นสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยน
น้อยเป็นคนร่าเริงแต่ขี้น้อยใจ
พี่น้อยทำงานเก่งขยัน
น้อยเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงมาก
เวลาคนล้อก็ร้องไห้ง่าย ติ๊กกินเก่ง ติ๊กกล้าแสดงออก ติ๊กเรียนเก่ง ติ๊กเป็นคนชอบอ่านชอบเขียน ติ๊กกล้าหาญติ๊กเด็กดี
สนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
สมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน จัดโครงการนำร่องเพื่อเสริมสร้างความรู้ และปลูกฝังจริยธรรมด้านสิ่งแวดล้อมแก่เยาวชน โดยการใช้สื่อการสอนที่ดึงดูดความสนใจ อย่างช้าง รถนิทรรศการเคลื่อนที่ ออกตระเวนไปตามโรงเรียนต่างๆ นี่กำลังมุ่งหน้าไปโรงเรียนบ้านเหล่าตามา อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่โรงเรียนบ้านเหล่าตามา เด็กๆตั้งตารอวันนี้ด้วยใจจดใจจ่อ เพราะมีนัดหมายสำคัญกับรถพ่วงคันใหญ่ และช้างอีก3เชือก น้อยเสื้อสีเขียวกับอีกคนคือติ๊ก กำลังจัดเตรียมสถานที่รอเอาไว้ค่ะ
นัดมาเอาอาหารมาให้ช้างค่ะ
กินใบกล้วย ใบไผ่ อ้อย ลำอ้อย ใบอ้อยก็ได้ เอาหญ้า ข้าวเหนียวสุก
ไปเอามาจากบ้าน บางครั้งก็เอามาจากที่นาค่ะ
ช้างมาถึงก่อนค่ะ อีกสักครู่รถจะตามมา
ช้างสามตัวนี้มาจากหมู่บ้าน ช้างที่มาจากจังหวัดสุรินทร์เรียกร้องความสนใจได้ เพราะว่ามันตัวใหญ่ทำให้เด็กๆได้ขี่ได้ป้อนอาหารช้าง มาแล้วมาแล้ว
โครงการนี้เป็นโครงการในพื้นที่นำร่อง 4 จังหวัดภาคอีสานค่ะ คือนครราชสีมา บุรีรัมย์ ขอนแก่น และมหาสารคาม สร้างความตื่นตาแปลกใจให้กับทุกๆที่ที่เดินทางไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับผมครับครับ
สวัสดีครับ
อ้าวนักเรียนขอแรงหน่อย อ้าวสองคนนะครับสองคน
วันนี้เป็นวันเตรียมงานนะคะ พรุ่งนี้โรงเรียนในกลุ่มเหล่าตามาทั้ง 7 โรงเรียน จะมาร่วมกันจัดงานวันสิ่งแวดล้อมค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างเดินทางมาพร้อมกับรถนิทรรศการค่ะ ส่วนการดำเนินกิจกรรมนั้น ครูกับนักเรียนต้องลงมือเอง ถ้าโรงเรียนมีความพร้อม เด็กก็จะได้ความรู้อย่างเต็มที่ น้อยกับติ๊ก สมัครเป็นนักเรียนแกนนำหรือพี่เลี้ยง คอยช่วยเหลือครูและเจ้าหน้าที่ของโครงการค่ะ อยากรู้ว่าในรถคันโตมีอะไร น้อยกับติ๊ก ขออนุญาตตามขึ้นมาสำรวจค่ะ
ใครเคยไปชมที่โรงเรียนอื่นแล้วครับ มีไหม
มีพี่อู๊ดชัยยาอุดมศรี
ไม่มีนะครับ
เจ้าหน้าที่โครงการช่วยแนะนำ
เริ่มจากห้องนี้ก่อนนะครับ ห้องนี้เห็นว่ามีจอคอมพิวเตอร์อยู่ตามมาเลยครับติ๊กกับน้อย ผ่านห้องนี้มาแล้วทีนี้มาดูห้องข้างหลัง ลองทายซิห้องนี้ห้องอะไรเอ่ย ห้องเก็บของนะครับจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เรานอนที่นี่ด้วยนะครับ จะเห็นว่ามีกล่องอุปกรณ์อยู่หลายๆอย่างนะครับ พรุ่งนี้เราจะนำไปติดตั้งนะครับ
นี่เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้สอนฐานพลังงานนะครับ เป็นเตาพลังงานแสงอาทิตย์นะครับน้องๆโอเค เดี๋ยวมาดูเสื่อต่อไปเลย
มีสื่อการสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมรูปแบบใหม่ๆหลายอย่างค่ะ
มาดูเสือต่อไป
อันนี้สื่อตัวนี้นะคะเราจะเรียกว่าโลกใบเล็ก ซึ่งจะใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในฐานป่าไม้น้ำสารเคมีนะคะ อันนี้จะสอนเรื่องวัฏจักรของน้ำ
พี่เขาจะเปิดให้ดูแล้วนะครับ
ดูนะครับนี่มีไอน้ำเกาะอยู่ด้วยตะกี้เห็นไหมครับ พืชคายน้ำออกมาครับ
ตรงนี้เราจะเปิดวิดีโอนะครับ แล้วผู้ชมก็จะนั่งตรงนี้ มีหลาย ๆ เรื่องนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาออกไปข้างนอกนะครับ
กิจกรรมในวันสิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็น 6 ฐานด้วยกัน มีเนื้อหาความรู้ความสนุกสนานแตกต่างกันไป น้อยกับติ๊กได้รับมอบหมายให้อยู่ประจำฐานช้างค่ะ
เริ่มจากตรงโน้นเห็นไหมครับที่มี ฉากข้างหลังอยู่เห็นไหมสีชมพูเห็นนะครับ
เห็น
ตรงนั้นเราจะใช้เป็นเวทีกลางนะครับ ทางขวามือของเรานะครับ หลังโกลฟุตบอลนะครับ ที่มีจักรยานอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นสถานีพลังงานนะครับ ซึ่งจะสอนเราหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับ โดยเราจะเน้นเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
เด็กถามว่าพี่เคยไปที่ไหนมาแล้วหรือว่าเพิ่งมาที่นี่ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ได้มาที่นี่ที่แรกนะครับ ที่นี่นะครับ โครงการของเราจะดำเนิน กิจกรรมนะครับในเขตของจังหวัดขอนแก่นกับมหาสารคามนะครับ ในเทอมนี้เนี่ยเรามาเริ่มที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยเริ่มที่อำเภอบรบือนะครับ เราก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆให้บริการสำหรับโรงเรียนต่างๆนะครับ ไม่ทราบว่าใน ส่วนตัวของน้อยนะครับ น้อยได้เตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ย
เตรียมตัวที่จะป้อนอาหารช้าง
อ๋อป้อนอาหารช้างนะครับ
แล้วก็
แล้วไงอีกครับ
เล่าให้เด็กฟังว่าประโยชน์ของช้างมีอะไรบ้างค่ะ
แค่รถมาก็ตื่นเต้นกันมากแล้วนะคะ ไม่ทราบข้อมูลในรถจะน่าตื่นเต้นน่าสนใจแค่ไหน เหมือนกับความน่าสนใจของรถหรือเปล่า เอ๊ะแล้วเจ้าช้างทั้ง3เชือกนั้นเขาจะทำอะไรบ้าง อีกสักครู่ค่ะ
ช้างจะโตเต็มที่และแข็งแรงที่สุดเมื่ออายุ 30-38 ปี
เธอโจมตีทางด้านซ้ายทันที
ถ้าฝนตกลงมานี่น้ำก็จะชะล้างหน้าดินลงไป แล้วก็
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
เด็กๆเคยได้ยินได้เรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมในห้องเรียน บ่อยครั้งนึกภาพไม่ออก บางครั้ง รู้สึกว่าไกลตัวเกินไป การจัดงานสิ่งแวดล้อมในวันนี้ จะช่วยให้เด็กๆมองเห็นภาพ มีส่วนร่วม ทั้งเนื้อหาและความเพลิดเพลิน ไม่ว่าจะเป็นฐานพลังงาน ฐานขยะ ฐานป่าไม้ น้ำ สารเคมี ฐานรถนิทรรศการ รวมทั้งฐานช้างของน้อยกับติ๊กด้วยค่ะ
ช้างเป็นสัตว์บกเลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
จากการที่คนไทยผูกพันกับช้างมานาน ก็ได้มีการนำช้างบางส่วนมาเลี้ยงไว้ที่เรียกว่าช้างบ้าน
อายุเฉลี่ยของช้างป่า ประมาณ 80 ถึง 150 ปี อายุเฉลี่ยของช้างบ้านประมาณ 60 ปี เพราะช้างบ้าน ทำงานหนักมากกว่าช้างป่า
ในหนึ่งวันช้างจะกินอาหารประมาณ 200 ถึง 250 กิโลกรัม และจะดื่มน้ำวันละ 15 ปี๊บ
เด็กๆมีโอกาสใกล้ชิดช้าง ในขณะเดียวกันก็ได้รู้ว่า ช้างเป็นตัวแทนของสัตว์ป่าอีกหลายชนิดที่กำลังจะสูญพันธุ์ถ้าไม่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้
ปัจจุบันถ้าหากเรานำช้างบ้านไปปล่อยในป่า โอกาสที่ช้างจะดำรงชีวิตอยู่ได้ก็ยาก หรือถ้าเอาลูกช้างไปปล่อย แม่ช้างก็ต้องตามไปคอยดูแลด้วย
มันใกล้จบแล้วด้วย
ปัจจุบันในประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ก็เริ่มจับช้างมาเลี้ยงมากขึ้น เพราะปริมาณป่าไม้ลดน้อยลง จำนวนช้าง ก็ลดลงด้วย ถ้าหากปล่อยไว้ช้างอาจสูญพันธุ์ได้ ในอนาคต
พลังงานที่เราใช้มีแหล่งจากที่ไหนบ้าง เราก็จะได้ศึกษาอยู่ในฐานนี้
ที่ฐานพลังงานสอนเรื่องการประหยัดพลังงานค่ะ โดยใช้พลังงานที่สะอาดบริสุทธิ์และใช้ได้นานที่สุด นั่นก็คือพลังแสงอาทิตย์ค่ะ เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนได้
ไหม
ต้องหัน
มันจะรับพลังงาน
จะรับพลังงานจากตรงนี้ มอเตอร์ตรงนี้มันจะหมุน
แผ่นโซลาร์เซลล์รับแสงอาทิตย์เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าทำให้ใบพัดหมุนค่ะ
ไม่ถูกแสง พอตัวนี้ถูกแสงมันก็สร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมาทำให้มอเตอร์ตัวนี้เหมือนกับเราใส่ถ่าน
ยกตัวอย่างนะคะนะกระป๋องเบียร์นะคะ การย่อยสลายนะคะอายุการย่อยสลายนะคะเรา นี่นะคะประกบเข้ากันถ้ามันประกบเข้ากันอย่างนี้ก็แสดงว่าถูกต้องนะคะ
ไม้ 13 ปี กระป๋องอลูมิเนียม 100 ปี
เด็กๆได้รู้ปัญหาการย่อยสลายของขยะแต่ละประเภทที่ฐานขยะค่ะ ส่วนฐานนี้สอนให้รู้คุณค่าของต้นไม้
นี่เป็นต้นไม้ที่ถูกตัดไปแล้วคนตัดมันต้นไม้ว่ามันก็ตายไป อันนี้เป็นต้นไม้ที่มันได้ถูกตัดมันก็มีหญ้าปกคลุมหยังไปว่าล่ะ ยามฝนตกลงมาจังซี้ ฝนตกลงมา ตกอีกแล้ว <laughs> ยามฝนตกลงมาจังซี้หญ้าหรือต้นไม้มันก็สิดูดซับน้ำไว้น้ำก็สิบ่ไหลลงไปนี่ถ้าฝนตกลงมานี่น้ำก็สิชะล้างหน้าดินลงไป แล้วเป็น
ตัวนี้อะไรครับ นักเรียนเห็นปุ๊บจะต้องบอกว่าเสือแต่จริงๆไม่ใช่นะครับอันนี้เรียกว่าแมวลายหินอ่อนนะครับแมวลายหินอ่อนแมวลาย
ที่ดึงดูดความสนใจของเด็กๆได้มาก โดยเฉพาะเด็กตัวเล็กๆก็คือฐานรถค่ะ
งูพวก
เด็กแต่ละกลุ่มมีเวลาครึ่งถึง1 ชั่วโมงในแต่ละฐานหมุนเวียนเปลี่ยนไปจนครบทุกฐาน เป็นวันที่มีความหมายที่สุดวันหนึ่งสำหรับเด็กและสิ่งแวดล้อมของพวกเขาทุกคนค่ะ
ไม่มีไม้ให้ลากแล้วไม่มีช้างเร่ร่อนไปเดินที่กรุงเทพก็ไม่ได้แล้วมีประมาณเป็นแสน2 แสนใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เหลือแค่ 2,000 แล้วนะครับสำหรับช้างหมาป่าสิงโตนะครับ ไก่ฟ้า
อย่าทำเป็นไม่รู้ อย่าทำเป็นไม่ชี้ อย่ามัวแต่วิ่งหนีเหมือนไม่มีตัวตน อย่าคิดว่าอยู่ไกล ก็เลยทำไม่สนสิ่งแวดล้อมกับผู้คนปะปนกันตลอดเวลา ต้นไม้ที่โค่นล้มแม่น้ำที่แห้งไป สุดท้ายเล่าใครจะเสียใจขึ้นมา กลับตัวยังไม่สายใส่ใจกันบ้างนะ ก็มาสิมาทำความรู้จักกัน ต่างก็รู้ต่างก็เห็น ว่าเราต่างเป็นเพื่อนกันมานาน แต่ไกลเกินจนมองข้ามผ่านมาผูกพันกันเหมือนเดิมนะเธอ ต่างก็รู้ต่างก็เห็นว่าเราต่างเป็นเพื่อนกันมานาน แต่ไกลเกินจนมองข้ามผ่านมาผูกพันกันเหมือนเดิมนะเธอ อยู่ใกล้กันไม่มองข้ามผ่าน แบ่งปันกัน ทั้งฉัน และเธอ
นอกจากเด็กๆแล้ว ชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียงก็ให้ความสนใจไม่แพ้กัน เป็นหนึ่งวันที่คุ้มค่าจริงๆค่ะ
ฐานช้างทำให้เด็กๆสนุกสนานมาก และทำให้เด็กๆมีความสามารถยิ่งขึ้นที่จะกล้าขี่ช้าง ป้อนอาหารช้าง และสามารถรู้ประโยชน์ของช้างได้ตั้งหลายอย่าง แกนนำสามารถ เล่าเรื่องที่น้องๆพี่ๆไม่เข้าใจเล่าให้เขาฟัง
เวลาพูดเด็กเล็กก็ไม่ค่อยจะฟังค่ะ เด็กโตจะตั้งใจฟังค่ะ
เด็กนี่ชอบช้างมากกว่าผู้ใหญ่ เพราะว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยสนใจช้างเท่าไหร่
แต่ละฐานมีความรู้เยอะน่าสนใจ
ได้ประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่า นอกจากการประหยัด แล้วยังทำให้ทุกคนรู้จักคุณค่าของต้นไม้ ทรัพยากรแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ เขาก็จะ จดจำไว้ค่ะว่าสิ่งแวดล้อมจะพากันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไว้
ภารกิจของโครงการสิ่งแวดล้อมชุมชน ในการจุดประกาย กระตุ้นให้เด็กๆและชุมชน หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมเสร็จสิ้นลงแล้ว จากนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียน นักเรียน และชาวบ้าน ว่าจะพูดคุย จัดตั้งกลุ่ม หรือดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องด้วยตัวเองหรือไม่ ส่วนช้างและรถ จะเดินทางสู่เป้าหมายต่อไป โครงการนำร่องเพื่อเสริมสร้างความรู้และปลูกฝังจริยธรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่เราได้เห็นกันนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่มกราคมปี 40 และก็จะทำต่อเนื่องกันไป 3 ปีกว่านะคะ เป็นอย่างนี้แล้วจะมีโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมหลายร้อยโรงเรียน สำหรับนักเรียนจะมีโอกาสเห็นรถคันนี้นับหมื่นคนเลยทีเดียวล่ะค่ะ กิจกรรมครั้งนี้คงจะสามารถทำให้เด็กๆรุ่นใหม่เป็นนักอนุรักษ์ตัวน้อยๆและเติบโตเป็นคนดีได้นะคะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กิจกรรมท้ายรายการที่เริ่มไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจะรับเรียงความว่าด้วยหัวข้อป่าไม้ใกล้หมู่บ้านหนูป่าไม้ใกล้หมู่บ้านหนูจะเป็นป่าซึ่งเป็นป่าส่วนตัวของตัวเองหรือว่าเป็นป่าของโรงเรียนป่าของหมู่บ้านของชุมชน พึ่งพาอะไรบ้างมีต้นไม้อะไรบ้างบางคนอาจจะเคยช่วยปลูกป่าต้นไม้ที่ปลูกนั้นเติบโตรอดไหมคะเล่ามาให้ฟังนะคะจะมีที่อยู่ของทุ่งแสงตะวันอยู่ท้ายรายการค่ะเรียงความความยาว1หน้ากระดาษจะรับจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะรางวัลก็คือสมุดบันทึกเด็กรักป่าเอาไปวาดเอาไปบันทึกได้ทุกอย่างที่ต้องการลงสีน้ำก็ยังได้นะคะและสมุดจดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ประโยชน์มากทีเดียว ทั้งหมด 15 รางวัลด้วยกันค่ะจะรับจดหมายจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะแล้วก็จะประกาศรายชื่อคนที่ได้รับรางวัลในช่วงต้นเดือนกันยายนพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ จะเริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
ผมจะเริ่มฤาษีผสมตรงนี้ครับ กำลังจะจ้องกินปลาอยู่ครับ